อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัส
สวัส
ดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเราจะเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวท้ายคาบเราจะมีเช็คชื่อโดยการเปิดกล้องนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะเช็คคะแนนเพิ่มสำหรับคนที่เข้าเรียนในคาบนะคะ
เอ
อ่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือเตรียมหนังสือก่อนเตรียมหนังสือกับสมุดมานะคะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอครูแล้วนะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอครูแป๊บ วันนี้จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับนี่เลยนะคะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผัง อันนี้เราเรียนไปตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ละ แต่บางคนก็ยังจำไม่ได้ว่าเขียนยังไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูหาหนังสือของป หก แป๊บนึงนะ ไหนอ่าโอเค
ผมได้เอาสมุดส่งครูไปครับ
โอ้ครูบอกแล้วว่าไม่ต้องส่งมาวิน
ครับ
อืม
ผมเอาละ
ครูจะตรวจในอัลบั้มแล้วเดี๋ยวครูจะลบอัลบั้มที่สร้างชื่อตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยปัญหาก็คือป สามอ่ะเขาตั้งอัลบั้มชื่อคนเดียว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 หมดเนี่ย แล้วมันเกินนะลูก อัลบั้มมันเกินนะคะ เขาตั้งได้แค่ร้อยถึงร้อยบอกไม่รู้เสร็จแล้วคราวเนี้ยมันมันตั้งเพิ่มไม่ได้แล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะวันนี้จะไล่ลบละนะสำหรับคนที่ตั้งชื่อตัวเองนะ ครูบอกแล้วว่าให้ส่งในในอัลบั้มของครูนะลูกอ่าวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดในหนังสือหน้าที่ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอ่ะ
ปาข้อคือ
การออกแบบอะไรนะ
อืมปาผมว่าปาแล้วครับ
อ่าการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังนะคะการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังก็คือการที่เราเขียนผังนะคะอธิบายโปรแกรมด้วยสัญลักษณ์แล้วก็แทนความหมายของผังต่างๆนะคะอันนี้เคยเรียนไปแล้วตอนป สี่ ป ห้าอ่ะคราวนี้นักเรียนดูนะคะตามในหนังสือนะแล้วก็ดูบนกระดานด้วยก็ได้นะคะผังงานหรือว่า flowchart เนี่ยก็คือการนำสัญลักษณ์มาเขียนขั้นตอนต่างๆนะคะอันแรกนะคะสตาร์ทเริ่มต้นสิ้นสุดอันนี้เคยเรียนไปแล้วนะคะเริ่มต้นสิ้นสุดนะแล้วก็มีลูกศรคือทิศทางการดำเนินงานนะคะแล้วก็มีขึ้นลงซ้ายขวาจริงๆมันมีซ้ายขวาด้วยนะนะขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดนะฮะต่อไปกระบวนการนะคะตัวนี้นะคะกระบวนการข้างนอกนะคะอย่างเช่นพวกทำไข่เจียวเอ่อทำอะไรอ่ะทำไข่เจียวไข่ต้มอะไรอ่ะมาม่าอะไรที่ครูเคยเคยให้นักเรียนเคยทำนะคะถ้าจบเนี่ยถ้าเป็นกระบวนการของข้างนอกนะคะของกิจวัตรประจำวันหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแต่ถ้าเป็นการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ฟังนะข้อมูลทางแป้นพิมพ์จะเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะสี่เหลี่ยมอะไรอะ นั่นแหละสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าไอ้นะนักเรียนอ่านี่นะ
ทางหมูจะ
นะคะต่อไปนะคะ อ่าเดี๋ยวครูย้ายนักเรียนมาก่อนแบบเงื่อนไขเงื่อนไขคือสัญลักษณ์นี้นะคะเป็นหัวข้าวหลามตัดนะเงื่อนไขการตัดสินใจนะคะวงกลมเป็นจุดเชื่อมหน้าเดียวกันจำให้ได้นะ แต่ข้างล่างนี้นะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีปลายแหลมขึ้นมานะคะเหมือนคล้ายๆลูกศรเนี่ยแต่เป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นจุดเชื่อมต่อคนละหน้าอันนี้คนละหน้านะอันนี้หน้าเดียวกันนะวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมไม่ต่างกันนะสองตัวนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ ที่เหมือนดินสอนี่นะคะก็คือหัวต้องมนๆนะลูกหัวมันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือการแสดงทางหน้าจอ อ่าต่อไป อันนี้คือการรับข้อมูลผ่านอุปกรณ์อื่นๆอย่างตัวเนี้ยนะเป็นการรับข้อมูลผ่านแป้นพิมพ์เห็นไหมตัวนี้นะคะสีเหลืองเนี่ยแต่สีเทาเนี่ยจะเป็นการรับข้อมูลผ่านอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่น ไมโครโฟน อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะถ้าแป้นพิมพ์อย่างเดียวก็คือเป็นสีแบบสีเหลืองเนี่ยนะถ้าเป็นสีเทาก็คืออย่างพวกไมโครโฟนการใส่อะไรการ์ดต่างๆอะไรเงี้ยนะคะรับข้อมูลมีอะไรบ้าง นะคะ ประมาณนี้นะคะกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยเอาข้อมูลจากกล้องถ่ายรูปลงลงคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือการรับข้อมูลต่างๆอ่าต่อไปนะคะ ในหน้าต่อไปอันนี้คือสัญลักษณ์แล้วนะ คราวนี้นะคะผังงานคืออะไรอันนี้ในหนังสือ ในหนังสือไม่มีนะคะผังงานคือการใช้สัญลักษณ์นะคะแสดงขั้นตอนต่างๆในการทำงานแต่ละขั้นตอนนะคะตั้งแต่แรกจนสิ้นสุดเลยนะนะโดยนะคำอธิบายหรือข้อความเนี่ย แบบไอ้ที่มีขนาดยาวๆเนี่ยเราสามารถย่อได้แล้วก็ให้อยู่ในสัญลักษณ์ได้นะคะเพื่อให้ชัดเจนแล้วก็ดูง่ายขึ้นนั่นเองนะคะโดยผังงานนะคะของโปรแกรมเนี่ยสัญลักษณ์ที่เราใช้เดี๋ยวครูขอย้อนไปก่อน นะเรียนดูนะถ้าในโปรแกรมก็คือในคอมพิวเตอร์เนี่ย สัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะก็จะมีลูกศรอ่ามีสตาร์ทก่อนอันดับแรกละ สตาร์ทมีลูกศร มี สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะสีเหลืองนี่ มีข้าวหลามตัด แล้วก็มีอันนี้แสดงหน้าจอ นี่แล้วก็มีอุปกรณ์ นี่ค่ะส่วนการเชื่อมต่อแต่ละหน้าหรือหน้าเดียวกันแล้วแต่นักเรียนจะใช้ตัวไหนนะคะถ้าหน้าเดียวกันเป็นวงกลม ถ้าคนละหน้าเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้ จำนะตัวที่เราไม่ได้ใช้ในตัวนั้นนะคะมีแค่ตัวเดียวก็คือสีฟ้านี่นะคะ อ่าสีฟ้านี่เป็นกระบวนการเป็นระบบนะคะเป็นการพูดถึงอย่างเช่นพวกทำงานต่างๆกิจวัตรประจำวันหรือว่า เป็นการอธิบายแบบ มันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวของ กระบวนการในตัวของคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวของโปรแกรมต่างๆนะคะอ่าคราวนี้นะคะ ตัวอย่างในหน้าที่ ยี่สิบหก นักเรียนเปิดเลยนะ ในหน้า ยี่สิบหก นะโป้ออกแบบโปรแกรมแสดงขั้นตอนการทำงานของพัดลม ด้วยการเขียนผังงานดังนี้ วันนั้นเราดูเรื่องพัดลมไปแล้วใช่ไหมนะคะ นักเรียนดูข้อความพัดลม นักเรียนดูข้อความพัดลมในหน้าที่ ยี่สิบ เท่าไหร่ เดี๋ยวนะครูดูก่อน ในหน้าที่ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เนี่ยเห็นไหม โปรโป้นะคะ รับความแรงของพัดลมจากผู้ใช้ เห็นไหม ใช้สัญลักษณ์นี้ เพราะอะไรมันถึงถึงเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าแบบรูปแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันรับจากอุปกรณ์อื่น แต่ถ้ารับจากแป้นพิมพ์ฟังนะ ถ้ารับจากแป้นพิมพ์จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้ารับจาก รับจากอุปกรณ์อื่น หรือว่ารับข้อมูลจากที่อื่นแบบอื่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สีเทานะ แต่ในตัวอย่างมันจะเป็นสีนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็เลยต้องเป็นอุปกรณ์อื่นก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะ พอสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้ปั๊บรับความแรงของพัดลมจากผู้ใช้เห็นไหมสัญลักษณ์ก็เปลี่ยนแล้วนะ จากนั้นนะคะ เงื่อนไขมาแล้ว ตรวจสอบว่าใช่เบอร์ศูนย์หรือไม่อ่าในช่องของตัวของอันนี้นะ จะต้องถ้านักเรียนง่ายๆก็คือมีคำว่าหรือไม่ประกอบด้วย ตรวจสอบว่าเป็นเลขศูนย์หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ให้ไปตรวจสอบเป็นเลขหนึ่งหรือไม่ แต่ถ้าใช่ให้ไปอะไร ถ้าเลขศูนย์ก็กดเป็นอะไร หยุดเห็นไหมหยุดหยุดนะ ต่อไป ข้อต่อไปถ้าไม่ใช่เลขศูนย์ก็ดูไปตรวจสอบเป็นเลขหนึ่งหรือไม่ ถ้าเป็นเลขหนึ่งถ้ากดพัดลมแล้วเป็นเลขหนึ่งให้ทำงานลมน้อยเห็นไหมถ้าใช่ให้ทำงานลมน้อย ถ้าไม่ใช่ให้เป็นไง ให้ตรวจสอบว่าเป็นเลขสองหรือไม่ พัดลมนี่จริงๆมันมีกี่เบอร์นักเรียน มีกี่เบอร์ พัดลมนักเรียนอะกี่เบอร์
สามครับ
มันจะมีศูนย์หนึ่งสองสามใช่ไหมศูนย์หนึ่งสองสามก็จะมีสี่ปุ่มด้วยกันนะคะ แต่จริงๆอ่ะเบอร์มันจะอยู่ที่ประมาณเบอร์สามเนาะอ่าอ่ะต่อไปถ้าไม่ใช่เนี่ยมาตรวจสอบว่าใช่เบอร์สองหรือไม่อ่าใช่เบอร์สองหรือไม่ ถ้าใช่ก็ให้ทำงานด้วยลมปานกลางอ่าแต่ถ้าไม่ใช่ให้แสดงเป็นลมแรงมาก ถ้าไม่ใช่ก็คือนอกเหนือจากศูนย์หนึ่งสองสามพัดลมเนี่ยมันจะมีเลขศูนย์ใช่ไหมเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเนี่ยเขาบอกว่าถ้านอกเหนือจากนั้น นอกจากศูนย์นอกจากหนึ่งนอกจากสองนอกจากสามก็จะเป็นนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นทำงานด้วยลมแรงมากนี่นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะกดหยุดได้ด้วย ถ้าสมมติว่าลมแรงมากเสร็จ สามารถกดหยุดได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะเมื่อสิ้นสุดเห็นไหม ลูกศรก็เลยมาตรงนี้เป็นเมื่อสิ้นสุดปึ๊บเห็นไหม เห็นไหม อ่ะถ้าสิ้นสุดก็เดี๋ยวก่อนนะครูผมครูโดนแน่ อ่ะ ถ้าสิ้นสุดก็สามารถที่จะกดหยุดกดศูนย์ได้ศูนย์ก็เลยทุกปุ่มสามารถกดศูนย์ได้ทุกปุ่มก็เลยวนลงมาข้างล่างหมดเลยเห็นไหมมีตัวเชื่อมตรงนี้นะคะเห็นไหม ตัวเชื่อมตรงนี้ลงมาลงมาลงมา มาอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็สิ้นสุด ใครไม่เข้าใจมีไหม ใครไม่เข้าใจมีไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะ อย่าลืมสัญลักษณ์ต้องถูกต้อง นะคราวนี้เรามาดูงานของเรางานแล้วเด้อ ดูในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเดี๋ยวนักเรียนเขียนสถานการณ์มาด้วยนะคะ โป้ต้องการส่งอีเมล อีเมลนะให้กับเพื่อนในชั้นเรียนเพื่อชวนเพื่อนมาร่วมงานฉลองวันขึ้นปีใหม่ที่บ้าน โดยโป้จะต้องกรอกที่อยู่อีเมลของผู้รับ ชื่อเรื่องและรายละเอียดต่างๆตามลำดับ ผ่านทางแป้นพิมพ์ อ่าผ่านทางแป้นพิมพ์นะสัญลักษณ์อะไร ซึ่งหลังจากโป้กดส่งอีเมล ระบบจะตรวจสอบว่ากรอกข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ถ้ากรอกข้อมูลครบถ้วน ให้แสดงหน้าจอเห็นไหมมีแสดงหน้าจอแล้วนะอีกสัญลักษณ์แล้วนะว่าส่งอีเมลสำเร็จแต่ถ้ากรอกข้อมูลไม่ครบ ครบ ให้แสดงผลทางหน้าจอว่ากรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วน คราวนี้ใครไม่เคยส่งอีเมลเดี๋ยวครูจะลองส่งให้ดู ปึ๊บ อ่าคราวนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าคราวนี้ครูจะลองส่งอีเมลให้ดูปึ๊บ แต่อันนี้คือโป้ต้องการพิมพ์ใช่ไหมคะพิมพ์ชื่อปึ๊บเห็นไหม แล้วเรียนดูหน้าจอคุณนะ โปรแกรมการส่งอีเมลเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องมีชื่อคนที่เราจะส่งไปก่อน อย่างเช่นอ่าสมมติครูพิมพ์เป็นชื่อใครเดียว ครูดูก่อนเนอะ อ่ะเอานี้ก็ได้ ครูพิมพ์เป็น สุภชัยอ่ะครู เนี่ยอ่ะปึ๊บไอ้เนาะ นี่ ครูก็เลือกไปแล้วก็มีอะไรอีกครูก็หาก่อนว่ามีใครอีกที่ครูสามารถส่งไปหาได้อ่ะเอาตัวเองก็แล้วกันสมมติว่าครูเป็นเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนตัวเองอ่ะ มาถึงปั๊บ ครูก็ดูเลยละปั๊บอ่ะเรื่องอะไรครูก็ใส่ชื่ออีเมลของเพื่อนแต่ละคนที่ครูจะเชิญมางานเนี่ยเรื่องอะไร มางานเลี้ยงอ่ะ เชิญมางานเลี้ยงอ่ะใช่ไหม อ่ะ อ่ะจริงๆมันใส่ชื่อเพื่อนได้เยอะกว่านี้นะคะเราก็ใส่ชื่อเพื่อนไปปุ๊บเสร็จจากนั้นพิมพ์ข้อความไปอะไรดี อ่ะทดสอบทดสอบ อ่ะ ทดสอบสอนนักเรียนนี่เนาะ นะสมมติว่ากันไปเดี๋ยวครูพับจะตกใจอ่ะหัวข้อคือเชิญมางานเลี้ยงแล้วก็ครูก็นี่นะคะส่งให้เพื่อน ว่าไปกี่คนสี่ห้าคนสิบคน ถ้าสมมติว่าโปรแกรม ถูกต้องกดส่งมันจะส่งเลยค่ะนักเรียนแต่ถ้าสมมติว่าครูลืมใส่ อ่ะครูลืมใส่ชื่ออ่ะชื่อเพื่อน กดส่งปุ๊บเห็นไหมกรุณาระบุ ผู้รับอย่างน้อยหนึ่งรายเห็นไหมมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะอ่าสมมติครูใส่เป็นชื่อครูคนเดียวแล้วกันเดี๋ยวครูตกใจ อ่ะปั๊บ อ่ะ แล้วครูสมมติครูทดสอบทดสอบเรียบร้อยครูมีบัตรเชิญเรียบร้อยครูใส่อีโมจิเลยอ่ะ อ่ะนี่ อ่ะเสร็จจากนั้นครูส่งครูกรอกครบละทั้ง ชื่อเพื่อน ทั้งชื่อเรื่องแล้วก็ทั้งเนื้อหากดส่งปุ๊บเห็นไหม อันนี้ของครูเองนะคะมันก็จะส่งไปให้เนี่ยเห็นไหมเชิญมางานเลี้ยงนี่ปั๊บเห็นไหมข้อมูลอีเมลก็จะเข้า อันนี้คือการทำงานของตัวของอีเมล ดังนั้นนะคะเหมือนกันโป้ต้องการส่งอีเมลให้เพื่อนๆในชั้นเรียนแสดงว่ากี่คนก็ได้เมื่อกี้อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปแต่เมื่อกี้ครูลองส่งให้ครูแค่คนเดียวนะมาร่วมงานฉลองวันขึ้นปีใหม่ที่บ้านโดยโป้เนี่ยจะกรอกข้อมูลที่อยู่ของอีเมลคือเมื่อกี้นี่นะชื่ออีเมลนะคะ at gmail อะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็ชื่อเรื่องเห็นไหมเมื่อกี้ชื่อเรื่องของครูก็คือเชิญมางานเลี้ยงแล้วก็ รับนะ รายละเอียดต่างๆนะคะตามลำดับเนาะผ่านทางแป้นพิมพ์อ่าผ่านทางแป้นพิมพ์สัญลักษณ์อะไรนะซึ่งหลังจากที่โป้ส่งอีเมลระบบจะตรวจว่า กรอกข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ถ้ากรอกครบถ้วนเนี่ย อีเมลก็จะส่งสำเร็จ เนี่ยแต่ถ้ากรอกไม่ครบเนี่ยมันก็จะมีคำข้อความว่ากรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วน นี่นักเรียนจะเขียนโปรแกรมยังไงทุกครั้งต้องมีเริ่มต้นและสิ้นสุด ทุกครั้งต้องมีเริ่มต้นและสิ้นสุดนี่อ่ะเหมือนกับพัดลม ต้องมีเริ่มต้นและสิ้นสุด อ่ะคราวนี้เรามาดูกันก่อนอ่ะเราจะมาคิดคร่าวๆกันก่อน สมมุติว่าปุ๊บนี่เนาะอ่ะ เริ่มต้นสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมอ่ะเอาเรื่องโป้นี่นะ ครูเขียนเป็นอันนี้นะลูก เริ่มต้นอ่ะ เริ่มต้น จากนั้นเป็นอะไรต่อต้องมีลูกศรทุกครั้งนะลูกศรนักเรียนต้องมีหัวอย่างนี้นะจึ๊กนี่หรือไม่ก็หัวแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่นะ ปั๊บ มาถึงรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นสัญลักษณ์ไหนใครตอบครูได้บ้างสีอะไรในหน้าจอ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์สีอะไร
เหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
อ๋อ สีเหลืองนะคะ วาดให้ถูกนะนักเรียน อย่างอันนี้ไม่เหมือนกันนะ ใครไปวาดเหมือนพัดลมไม่ได้ละ เราก็ต้องมาเฉียงเฉียงหน่อยนี่นะ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ รับว่าอะไร นี่ รับอะไรบ้าง เมื่อกี้เขาบอกว่ารับอะไรบ้าง อ่าดู โดยโป้จะต้องกรอกอะไร นี่ ชื่อที่อยู่ สองอะไร ชื่อเรื่อง สามอะไร รายละเอียดต่างๆ ใช่ไหม แสดงว่านักเรียนต้องดูขีดทีละอันนะ เห็นไหม ที่อยู่เมื่อกี้ก็หนึ่งอันละ แสดงว่ามีหนึ่งกล่องละ สองต่อไปเป็นอะไร ชื่อเรื่อง นักเรียนก็ต้องอะไร กรอกชื่อเรื่อง นักเรียนก็ต้องปุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ อ่า นักเรียนก็ต้องบอก กรอกอีเมลทางแป้นพิมพ์ กรอกชื่อเรื่องทางแป้นพิมพ์และอะไรต่อ นี่ แล้วก็เขียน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 ไปนะคะ แล้วต้องดูว่าถ้าบอกว่าคำว่าตรวจสอบ หรือไม่ พอมีคำว่าหรือไม่ต้องเป็นสัญลักษณ์อะไร ถ้าหรือไม่ต้องเป็นสีอะไร เอาแล้ว
สีชมพูครับ
อ่า ใช่ สีชมพู นะ ถ้ามีคำว่าหรือไม่ปั๊บครูบอกเลยว่าต้องมีสีชมพูนักเรียนก็ต้องบอกกรอกข้อมูลครบถ้วนหรือไม่แอบถ้าใช่เขียนว่าอะไร อ่า แสดงทางอะไร แสดงทางอะไร หน้าจอ อ่า แสดงทางหน้าจอ สัญลักษณ์สีอะไร หนังสือนักเรียนสีอะไร ถ้าแสดงผลทางหน้าจอสัญลักษณ์สีอะไร
สีม่วง
อ่าสีม่วง
สีม่วงครับ
อ่า แต่ถ้าในหนังสือนักเรียนจะเป็นสีอะไรอ่ะ สีฟ้าฟ้าใช่ไหมขอบน้ำเงิน
สีฟ้าฟ้า
อ่าใช่
น้ำเงินครับ
สิบ
นะ
น้ำเงินน้ำเงิน
อันนี้ครู guideline มาจนแบบจะเสร็จแล้วนะ แล้วอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งต้องมีเริ่มต้นแบบอะไร
สิ้นสุด
อ๋อ ตลอด คราวนี้นักเรียนคนที่ไม่มีสมุด เอ้ย คนที่ไม่มีหนังสือมีไหม
มี
มี อ่า คราวนี้คนที่ไม่มีหนังสือนะคะ จดโจทย์บนกระดานตามครูเลย นี่ โป้ต้องการอีเมลเนี่ย อ่า จด คนที่มีแล้ว จดโจทย์เลยค่ะ สถานการณ์ จดมาก่อน โป้มาถึงข้อสถานการณ์เลย โป้ต้องการส่งอีเมลเนี่ยเขียนโจทย์มาให้หมดก่อน อ่ะ ตอนนี้ทำเลย เงียบนี่ทำกันหรือเปล่า
ผมทำในกระดาษ
ทำค่ะ
เอ สี่ ได้ก่อนครับ
ได้ครับแต่เก็บด้วยนะ
ทำค่ะ
เพราะว่าถ้าโรงเรียนเปิด ไอ้ที่นักเรียนเขียนมาครูจะเก็บนะคะ ครูจะตรวจนะ เข้าใจไหม ไม่ใช่เขียนทิ้งเขียนทิ้งนะ อย่างสมุดนี้ก็ห้ามหายนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติถึงวันที่เปิดเนี่ยสมมตินักเรียนมีหลักฐานการส่งงานแล้วนะคะ ครูจะตรวจให้มันมีลายเซ็นในสมุดเลย เข้าใจไหม
ผมทำได้ก็ได้ครู
ได้ แต่เธอต้องเก็บกระดาษ เอ สี่ แบบนั้นไว้ด้วยนะ อ่ะ อ่ะ เขียนโจทย์เร็วๆ ตอนนี้มีใครไม่เข้าใจไหม เข้าใจนะ การส่งอีเมลเมื่อกี้ครูก็เปิดไปให้ดูแล้วนะคะ
มีใครไม่เข้าใจ
อ่ะ เขียนโจทย์เลย สถานการณ์ เขียนเลย
เริ่มตรงสถานการณ์เลยกะค่ะครู
อ่า ใช่ ใส่ไปเลย สถานการณ์โก้ต้องการส่งอีเมล เดี๋ยวครูจะตั้งอัลบั้มให้ว่า เอ่อ ออกแบบโปรแกรมส่งอีเมลนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะไล่ลบคนที่ คนที่ตั้งชื่อตัวเองละ ตอนส่งงานนักเรียนฟังครู เดี๋ยวครูจะสอนอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องไปชักตั้งชื่อตัวเอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครูละทิ้งก่อน จดโจทย์นะ นักเรียนถ้าส่งนะคะ ส่งงานนี่นะคะ อันนี้ป หก เนาะ ตอนนักเรียนส่งอ่ะ สมมติครูมีอัลบั้มของครูอ่ะ สมมติเอาเอางานเก่าอ่ะ การออกแบบนี่เนาะ นักเรียนคลิกไออัลบั้มที่เพื่อนส่งมาล่าสุด แล้วก็มีชื่อคำว่าส่งงานของครูเลยนะ เอาไอเนี่ย อย่างคนส่งงานบนซ้ำก็เอาเมาส์ไปคลิกเลยปุ๊บ หรือว่าเอามือไปคลิกไปจิ้มเลย เสร็จจากนั้นเนี่ย ไปดูที่ชื่ออัลบั้มด้วย อย่าไปส่งชื่อผิดนะ อย่าไปตั้งเองด้วย มันเยอะค่ะนักเรียน นักเรียนตั้งเก้าสิบกว่าคน ถ้าตั้งหมดนี่แย่เลย หายากมาก อ่า เสร็จจากนั้น ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะมีคำว่าเพิ่มรูป แต่ถ้าเป็นในมือถือเนี่ย เดี๋ยวครูจะเอาให้ดู มันจะเห็นไหมเนาะ ถ้าเป็นในมือถือ
ให้เป็นรูปบัวครับครู
เออ ใช่ แต่บางคนเขาตั้งใหม่หมดเลยไง อ่ะ เห็นเนาะเห็นจอครูโอ้จอครูซ้ำเหมือน green screen เดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นครับเห็นครับ
อ่ะ เดี๋ยวครูต้องตั้งอย่างนี้เนี่ย จอมันหายนะเรียน เพราะว่าครูใส่ green screen ไว้
เห็นแล้ว
อ่ะ เสร็จนักเรียนก็เอามือไปจิ้ม สมมติว่าส่งออกแบบ การเขียนนี่ใช่ไหม ออกแบบการเขียน ปั๊บ นักเรียนก็ไปที่บวกสีเขียวแค่นี้แหละนะคะไปชื่ออัลบั้มอย่าไปตั้งเพิ่มนะคะไม่งั้นเดี๋ยวครูมันจะหายด้วย คนที่ส่งข้างนอกเนี่ย บางครั้งมันหายนะคะนักเรียน บางครั้งอ่ะหนึ่งอาทิตย์อ่ะหายแล้วนะคะบางแล้วแต่ว่าไลน์เขาจะลบวันไหนเงี้ยเนาะอืม
ครับ
ดังนั้นนะคะนักเรียนน่ะ ตอนส่งงานนะคะ ให้ไปกดอันนี้ด้วย อ่ะ คราวนี้ใครไม่เห็นหน้าจอ ใครไม่มีหนังสือดูเลย
ครับหนังสือหน้าอย่างก็ครับครู
อ๋อ ถ้าเป็นหนังสือโจทย์จะอยู่หน้าที่สิบเจ็ดค่ะลูก
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเปลี่ยนเขาตรงนี้เป็นคอควายแป๊บ
อ๋อได้แล้วครับ
อ่าฮะ มีคนไม่เข้าใจไหม
คุณครูครับสวัสดี
ไม่มีนะ
แล้วก็
ครับ
ครับผมกำลังมาเนาะผู้พึ่ง
ครูครับแล้วก็ตัวอย่างนี่อยู่หน้าสหกมันก็ครับ
เอ่อมันไม่ใช่ตัวอย่างอะลูก มันคนละเรื่องกันเลยอะอันนั้นพัดลมอะของเรามันเป็นเรื่องอีเมลอะการส่งอีเมลที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้
ใช่ฟุครู
อ๋อ
มันคนละเรื่องกันเลย
เหรอฟุ
มันคนละอย่างกันเลย
เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า เดี๋ยวแป๊บกูเอากระดาษแป๊บ
ใครที่มาไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอานะคะ ที่ครูอธิบายนะ อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้
มันอยู่ในหน้ายี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวครูดูกันมันมีคนเข้ากี่คน อ๋อสามสิบเอ็ดคน สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ ให้เรียนจดโจทย์สถานการณ์ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะลูก
อร่อย
<laughs> ใส่ อร่อย
ช่วงนี้เป็นไงเรียนบ้านฝนตกไหม
โอ้บะโต๊ะครับ
ตก ตกบ่อยขนาดครู
เออเนี่ยของครูก็ตกบ่อยมากเลยที่โรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวก็ตก
บ้านน้ำท่วมครับ
โคตรบ่อย
ใครบ้านน้ำท่วม
โม้หรือเปล่า
โอ้มันมีเหรอ น้ำท่วมช่วงเนี้ย
เออ
น้ำท่วมช่วงนี้อยู่อยู่แถว สมุทรปราการปะครู
หรือว่าน้ำขังหรือเปล่าลูก ไม่
หรือ
มันมัน มันฝนตกเยอะจนน้ำ
หรือ
น้ำมันขังบ้านหรือเปล่า
หรือน้ำคลองขึ้นครูน้ำขึ้น
น้ำหัวครับครู
เออ น้ำขึ้นหรือเปล่า ไม่นะ หลังโรงเรียนก็
หลังคาหัว
เวอร์ อันนี้เวอร์ละ หลังคามิดนิ่มใจละ วงวลิตแน่นอนนะ เธอเสียงนี้นะใช่ไหม
เออ
เพื่อนมันโม้มัน
แถวนี้ไม่มี โอ้โห นักเรียนตกมาแวบนึง ตกมาแวบนึง เดี๋ยวสักแป๊บนึง เอาละ แดดออกละ โอ้ย อย่างร้อน
แม่นครู ตก ตกแค่น้อยเดียวหยุดแล้วก็ตกมาเห็นเลย
เออ นั่นน่ะ ตกตกแดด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 ออกออก
งง
ลุงกินน้ำไม่ออกวะ
งงมันขนาด แต่ว่า
นี่บริ บ้านเหมือนพายุเข้าอ่ะนะคะปึ้งปึ้งปึ้ง
<laughs> ครูตั้งบ้านครูฟ้าผ่าวะครู
ตัวผ้านะโต๊ะอย่างเดียวอ่ะ
แต่ว่าบ้านผมขอฟ้าผ่า
อ่ะตอน นี้บ้านแล้ว
สองสามรอบว่ะ
ตกอย่างเดียวบุ้ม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 เสร็จแล้วก็แดดออกซ่า แล้วก็สกามาตกมาบุ้ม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 เนอะแดดออกแฮมเนี่ย
แล้วก็แดดเนาะ
เออ
<laughs>
มันแรงสมัย
ไข่ตากผ้านี่ล่นม่วนขนาดเด้อ
ไฟดับ
แม่นครูม่วนแต่มันปวดขา
อ่ะใครไม่เข้าใจอีกไหมมีไหมคะ
ไม่
ไม่มีค่ะ
นะครับ
ไม่มีแล้วนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวครูปิดแชร์เปิดกล้องก่อนคนที่ดูไม่ทันนะคะเข้ามาทีหลังไปดูย้อนหลังนะคะครูอัดไว้ละอ่ะเปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเราจะ บันทึกภาพการเข้าเรียนนะคะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะอ่ะเปิดกล้องก่อนครับโอ้หัวมนอุ้มลูกมอฟุก
ไอ้บวช
<laughs>
บวชมาว่าแล้วกิ้วอยู่มาขึ้นเตือตอนใดแต่รอละรอละ
บวชไหมนะครับครู
หน้าใส
พวกหัว
เร็วเธอทำหน้าเข่งเกินไปเธอต้องยิ้มด้วยเร็ว กินข้าวแน่นอนอ่ะกินข้าวฮะ เปิดกล้องจ้าเดี๋ยวเราจะ
เรียน
แม่แล้วค่ะคุณครู
มีท่า ท่าในการท่าในการทำ
แล้ว
เช็คชื่อนะจ๊ะ
มาวินออกมาเต็มเต็มหน้ากะไอไอไอสาวอะฮะมาวินไอ
สำหรับคนที่ไม่ได้ส่งงานในที่แล้วส่งนะแล้วเดี๋ยวครูจะเริ่มลบไออัลบั้มชื่อของนักเรียนละนะฮะ
สาวอะ
อ่ะคราวนี้เอาท่าไหนดีเอาท่าไหนโอ้กับ
ก็
กับเข้าเรียนแล้วเหรอลูกอโย
บบหันเมินขนาดครูในกราบเนี่ย
เออครูเจอเป็นตัวจริงสองครั้ง แล้วก็บอกว่าให้เรียนหนังสือ
บบหันเมินเมิน
อ่ะโอเคให้นักเรียนทำท่า ท่าไหนดีอยากทำท่าอะไร
วินออกมาเต็มเต็มหน้ากะ
ท่านี้ก็ได้ครู
ไอไข
มาต้องทำก็ได้ครับครู
ไอ้จะได้รู้ไงว่าเข้าเรียนคาบนี้อย่างเงี้ยอ่ะทำท่าอะไร กดไลค์
<laughs>
ไอ
หรืออะไร
ไอ
อ่ะกดไลค์อ่ะกดไลค์อ่ะง่ายๆ
นี่ก็ได้ครูนี่
เดี๋ยวผู้ชายจะอ่อนแออ่ะกดไลค์ไว้อ่ะ
อะไรอะไร กดไลค์กดแชร์
ค้างไว้นะค้างไว้นะอภิญญาเปิดกล้องลูก อ่ะหนึ่ง สอง เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ โอ้มันยังแบบมันยังแบบแคป
ไอ้มาวิน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้มันทำไมไม่ขึ้น อ่าโอเคได้ละ อ่าโอเคอีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่รู้ว่าใครบ้าง
ว่าไอ้มาวินชุก
อ่ะยังอ่ะหนึ่งสอง
มาวินมันชูกันนิ้ว
อ่ะชูมาใครมาวินมาวินเธอชนกันอยู่อ่ะอ่ะหนึ่งสอง อ่าสองแน่ โอเคค่ะนักเรียน เช็คชื่อเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะไปเช็คชื่อ
มาวินกูเกิลนิ้วอ่ะ
เพิ่มคะแนนให้นักเรียนแต่ละคนนะครับ อ่าโอเค
ครูครับ ครูลืมผม
อ่ะ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ส่งงานด้วย เดี๋ยวครูจะไล่ลบอัลบั้มละนะ โอเค
สามสิบเอ็ดคนมั้งเนี่ยปะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หัวเหนือแต่ว่านี่
ดีครับ
โอ้โอ้บางคันขาดคำ
ครับ
บายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
ไปละ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณครู